สามสิบ กรกฎาคม ห้าแปด ครับ วันนี้ในงานโอท็อปนะครับ ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม นี่ร้านนี้ก็เคยชิมเมื่องานผลไม้เดือนกุมภาปี ห้าแปดนี่แหละครับ ชื่อร้านว่าข้างบนนี้ใช่ไหม อ๋อ ใช่นะครับ บริษัท เอ็ม เค Good Quality จำกัดนะครับ นี่นี่นี่ให้ดูผลิตภัณฑ์หน่อย ก็
นี้เลยค่ะ น้ำนมข้าวโพดค่ะ
เคยขายของผมก็ออกร้านบางงานเจอกันก็เป็นเพื่อนพ่อค้าแม่ค้านะ จริงๆเราเกิดมาเราจะเป็นศิลปินแต่งเพลงไอ้ความว่าพ่อค้ามาอยู่ในตัวยังไงก็ไม่รู้ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรชีวิตก็มีหลายๆอาชีพไว้ก็ดี แต่ผมสมัครเล่นครับตัวจริงต้องขายทุกงานใช่ไหม <laughs> อันนี้เนี่ยอ่าวันนี้ก็ได้มาเจอคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ทำความรู้จักแป๊บหนึ่ง
เห็น
ก็วันนี้นะครับ
เห็นแค่เนี้ยเห็นแค่เนี้ย
ก็ได้มาเดินเที่ยวงานโอท็อปนครปฐมมาเจอร้านน้ำนมข้าวโพด Corn Milk ซึ่งอร่อยมากยกนิ้วให้ ผมเคยได้ซื้อชิมกินไปแล้ว เมื่องานที่แล้วอ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้ฟังนะครับที่มาที่ไปสิ่งที่เป็นความในใจของเจ้าของกิจการนะครับ ไปคุยกันเลยว่าเป็นมาอย่างไรบ้าง ช่อง Sithichok เก้า สวัสดีครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชัดชนนะครับ
ชัดชน
ครับ
ไม่ทราบว่ามาทำกิจการนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เอ่อทำมาแล้วประมาณสี่ปี
ครับผมจุดประสงค์แรกที่ทำนี่เพราะอะไรยังไงอะไรเป็นแรงบันดาลใจครับ
เอ่อก็มองเริ่มแรกก็มองธุรกิจ
ครับ
หลายๆ อย่างพอมีคนก็ทำกันอยู่ และก็ตัวน้ำนมข้าวโพดเนี่ยมีคนยังทำไม่เยอะ
อ๋อครับผม ครับ ครับ
เอ่อแล้วก็ของเราเนี่ยแรกๆเนี่ยทางแฟนเนี่ย
ครับ
เขาก็เริ่มทำ
ครับ
ทำเนี่ยบังเอิญว่าของเราเนี่ยมันมีเนื้อ
ครับ
มีเนื้อผสมอยู่
อื
เลยมันมันก็แปลกกว่า
ม ใช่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 
ใน น้ำนมข้าวโพดในท้องตลาด
เอกลักษณ์ก็คือว่ามีเนื้อข้าวโพดผสม
อ่า มีเนื้อ มีเนื้อข้าวโพด
ครับ
มีเนื้อข้าวโพดอ่าถ้าทั่วไปเนี่ยเอ่อจะไม่มีเนื้อ
อืม
ครับพูดได้เลยว่าถ้ามีเนื้อนี่นะถ้าพี่เคยทานมาเนี่ยก็เราจะเป็นเจ้าเดียว
ครับ ครับ อื
ที่มีเนื้อ
ม ครับ
ยังไม่เจอคนอื่นที่มีเนื้อครับ
ออกงานโอท็อปออกงานไหนเจออุดหนุนได้แวะชิมได้นะครับอร่อยนะครับ
ครับคุณ คุณแก้วการครับ
คุณแก้วการครับผม
ครับ น้ำนมข้าวโพดกับตาสายใจ
แล้ว ครับ
ชื่อคุณยายค่ะ
อ๋อชื่อยี่ห้อคือสายใจ
สายใจ ใช่สายใจ
เนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ
สายใจ
หรือดูของจริงเลยอ่าดูของจริงนะครับนี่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 ที่เห็นตรงนี้นะครับ
สายใจ ใช่
สายใจ
อ่า
เป็นชื่อของคุณยาย
เป็นชื่อคุณยาย
คุณยายคุณแก้วการ
ใช่คุณแม่
อ๋อคุณแม่คุณแก้วการนั่นเองนะครับ
ครับ
นะครับผม อ่า คุยต่อครับแล้ว ปกติทั่วไปเนี่ย น้ำข้าวโพดใช่ไหมครับ
ใช่น้ำนมข้าวโพด
มันจะไม่ใช่นมใช่ไหมไม่ใช่น้ำนม จะเป็นข้าวโพดมาสกัดปั่นบีบน้ำ
ไม่ใช่น้ำนมเป็นข้าวโพด ใช่
แต่อันนี้คือน้ำนมเลย
น้ำนมก็เรียก
เป็นส่วนไหนของข้าวโพดครับ
เอ่อ จริงแล้วตรงเนี้ยมันเป็นน้ำนมจมูกข้าวโพดก็ว่าได้เลย
อ๋อคล้ายๆจมูกข้าว
อ่า
แต่นี่เป็นจมูกข้าวโพด
อ่าใช่จมูกข้าวโพดทีนี้
ไม่ใช่ว่าเอามาทั้งเม็ดไม่ใช่
เอ่อ ทั้งเม็ดด้วยแล้วมีจมูกด้วย
อ๋อ เม็ดผสมจมูก
ใช่ จะเล่าที่มาว่าทำไมถึงมีจมูกข้าวโพด
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูลูกค้านิดหนึ่งระหว่างขายนะครับ
นะครับ
ให้ดูบรรยากาศ เคยชิมหรือยังครับ เคยซื้อไปกินยังครับ อร่อยไหมครับ กำลังทำรายการช่อง YouTube Sithichok เก้า ของพี่อยู่ ยกนิ้วโป้งให้หน่อย <laughs> อ่า คุยต่อนะครับ
ทีนี้ เอ่อ เอ่อ ช่วงแรกนะ ช่วงแรกเราก็ทำแบบมีเนื้อนี่แหละแต่
ครับ ครับ
แต่จมูกเนี่ยตอนนั้นยังไม่มี
ครับผม
เอ่อ ทีนี้พอทำแล้วเนี่ย เอ่อ จะเห็นว่า เอ่อ จมูกข้าวโพดเนี่ยนะ เอ่อ เริ่มว่า ถ้าเราแบ่งข้าวโพดนะ เมล็ดข้าวโพดเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วน
ครับ อืม
สี่ส่วนที่เราเฉือนออกมาเนี่ย จะเฉือนได้แค่สามส่วน
โอ้ ครับ
เอ่อ สี่ ส่วนที่สี่เนี่ยจะออกมาไม่ได้
อืม
ทีนี้ถ้าเฉือนเนี่ยนะ ลักษณะ เดี๋ยว
ถ้าความเข้าใจผมใช่ส่วนที่ติดกับฝักไหมครับ ไอ้ตรงที่เอาออกมาไม่ได้ที่มันฝังลงไปไหม
เอ่อ ทีนี้ถ้า
ถ้าเปรียบเหมือนฟันคนอย่างเงี้ยนะ
อ่า ใช่ถ้า
ไอ้ตรงรากรากรากของเม็ด
นั่นคือจมูก
ก็เหมือนรากฟัน
ใช่
อ๋อ ตรงนั้นคือจมูก
อ่า ทีนี้ถ้าชาวบ้านก็
ตรงไหนครับที่เอาออกมาไม่ได้
อ่า คืออย่างนี้ ถ้าชาวบ้านเขาเฉือนนี่นะเขาเฉือนอย่างนี้
อ๋อครับ อ๋อ ใช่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 
เฉือนอย่างนี้แต่เมื่อเราทำอุตสาหกรรมเราจะเฉือนแบบนี้ เฉือนแบบนี้แบบ
อืม
แบบเราดินสอ เฉือนแบบนี้
อ๋อ ครับ เป็นความรู้
พอเฉือนแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ไอ้เมล็ดข้าวโพดที่ว่า เอ่อ แบ่งเป็นสี่ส่วนเนี่ย มันจะเฉือนออกมาได้แค่สามส่วน
ครับ
ส่วนที่สี่มันก็รากฟันของเรา เอาออกมาไม่ได้
อ่า ครับ
ถ้าเราเอา เอาส่วนที่สี่ออกมาด้วยเนี่ย
อืม
มันจะมีกลิ่นสั่ง
อ๋อ
เอ่อ แล้วกลิ่นจะไม่หอม
ครับ
กลิ่นจะไม่หอม
อ๋อ
นะครับ ทีนี้ ผมตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำก่อน เห็นจมูกข้าวโพดมันฝังอยู่ข้างในสายเกณฑ์สั่ง
ครับ ครับ
แล้วเอาช้อนมาขูด
อื
ขูด
ม
มันได้มาเป็นกะละมังเลย
โอ้โห
เอ่อ ปกติมัน
เริ่มจากใช้ช้อนขูด
ใช่ เริ่มจากเอาช้อน
ใครใครแนะนำวิธีนี้
เอ่อ ก็คิดค้นเอง อ่า แต่ว่าช้อนขูดมา
อ๋อครับ
มาทดลองนะ
ครับ
เอ่อ มาทดลอง
ครับ
ทีนี้มาวัดความหวานเนี่ย เมล็ดข้าวโพดเนี่ย มันหวานอยู่ประมาณสี่บิตกว่า
ครับ
สี่บิตกว่า
ครับผม
ครับ แต่จมูกข้าวโพดเนี่ย มันหวานตั้ง หกจุดห้าเจ็ดบิต
ครับ
อ่า วัด วัดความหวานนะ
ครับผม
ทีนี้ เมื่อเจอจมูกแล้วผมก็ไปหาข้อมูลใน ในงาน research ที่หลายๆที่เขาทำไว้
อืม อืม
งาน research เนี่ยไปเจอว่าจมูกข้าวโพดเนี่ยมันมีสารโคลีน
ครับ
สารโคลีนไปช่วยเรื่องเพราะว่าสารโคลีนเนี่ยจะมีในปลาน้ำลึก ในผักสีเขียวและข้าวกล้อง แต่เขาบอกว่าที่มีมากเนี่ยในจมูกข้าวโพดเนี่ยสารโคลีนจะมีมาก
อืม ครับ
สารโคลีนเนี่ยมันเป็นสื่อของสมองช่วยเรื่องความจำเรื่องสมาธิเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้นี่สารโคลีนพอได้ข้อมูลแล้วเราก็มาพัฒนาพวกเครื่องจักรเอ่อไปเติมใบมีดใบมีดใบที่หนึ่งก็เฉือนใบที่สองก็ขุดจมูก
อืม ครับ
นะช่วงหลังเนี่ยเราจะขุดจมูกออกมาหมดเลย
อ๋อ
อ่าวันนี้เสียดายไม่ได้
พูดง่ายๆ มีอุปกรณ์โดยเฉพาะ
ใช่มีอุปกรณ์เฉพาะ
สั่งทำพิเศษ
ทางทำพิเศษ
อ๋อ
ครับทางทำพิเศษแล้วขุดจมูกมาหมดเลย
โอ้ เยี่ยมมากครับ
อ่าหมดเลยแล้วที่กินแล้วมีเนื้อเนี่ยนั่นคือจมูก
อ่า ครับ
จมูกข้าวโพดแล้วกรรมวิธีการผลิตของเราเนี่ย
ครับ
ระบบการผลิตเนี่ยเราใช้ระบบพาสเจอไรซ์
อืม
แล้วก็ใช้น็อกสองชั้น
ครับ
ข้าวโพดเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อไม่เหมือนอย่างอื่นข้าวโพดเนี่ยชั้นแรกเนี่ยเราใช้ความร้อนที่สูง
อืม ครับ
น็อกเพื่อให้กรดในข้าวโพดนี่หลั่งออกมาหลั่งออกมาเนี่ยคือกรดเฟรูลิกที่ตามที่ข้อมูล
อืม ครับ
อ่าที่ที่ปรากฏอยู่
อ่า
ครับพอน็อกชั้นที่สองคือน็อกน็อกความเย็น
ครับ
เราพาสเจอไรซ์โดยอุณหภูมิต่ำเพื่อรักษาคุณค่าทางอาหาร
ครับผม
ครับ
ครับ
ทีนี้
อ่ะ เดี๋ยวขอเบรกนิดนึงเผื่อว่าคนดูทางบ้านจะไม่เข้าใจนะครับ
ครับ
ผมเห็นภาพข้างหลัง เดี๋ยวเชิญคุณพี่ช่วยแนะนำให้หน่อย
ครับ
ว่าไอ้จมูกข้าวโพดเนี่ยมันคือตรงส่วนไหนนะครับ อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะครับ
นี่จมูกข้าวโพดส่วนนี้
ตรงส่วนไหนครับคือจมูก
ส่วนนี้ตรงนี้เลยจมูกข้าวโพด
เดี๋ยวผมซูมนิดนึง
ส่วนนี้เลย
ก็คือถ้าเปรียบเทียบเหมือนฟันเนี่ย ก็เหมือนส่วนรากฟัน
รากควันใช่
ที่ไปเชื่อมกับเหงือก
ใช่ถูกต้อง
อ่า คือตรงนี้
ใช่
แต่ไอ้ตรงที่เป็นแข็งๆนี่ไม่ใช่ตัดทิ้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ทิ้งตรงเนี้ย
ครับ
เอ่อถ้าปกติเนี่ยเมล็ดข้าวโพดในตรงนี้เราแบ่งเป็นสี่ส่วนจากเนี้ยสี่ส่วน
อ๋อครับผม
ถ้าเฉือนได้มาฉวนแค่ส่วนเนี้ยลงมาทางนี้ตรงนี้มันจะขวางอยู่ข้างล่าง
ครับ อืม ครับ
อ่าขวางข้างล่าง
ครับ
แล้วตรงนี้เราจะขุดออกมาเปลือกนี้โดยเปลือกนี้ยังอยู่ขุดตรงกลางนี้ขึ้นมาอ่าขุดตรงกลางนี้ขึ้นมา
อ๋อ ครับ
อ่าที่มาผสมในน้ำนมข้าวโพด
โอเค
ใช่
และเห็นเขียนในนั้น โคลีนบำรุงสมองสร้างความทรงจำ เสริมสร้างความจำ
ใช่ใช่
กรดเฟอะไรเฟรูริก
เออกรดไพรูวิก
สารตะสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีวิตามิน
ใช่
เอ และ บีอ๋อ
ใช่
ดีมาก
แล้วก็เรานี่ไม่ใส่สาร
อร่อยดีมีเส้นใยใส่ใจสุขภาพ
ไม่ใส่
ไม่มีสารกันบูด ไม่ใส่สารกันบูดครับผม
ใช่ ใช่
อันนี้ผมอยู่ในงานโอท็อปนะครับ นี่ อ่า นี่ผมอยู่ในงานโอท็อปนะครับ ร้านน้ำนมข้าวโพด Corn Milk ยี่ห้อสายใจนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าภาคภูมิใจของคน Thai โดยแท้อ่าเกิดมากี่ปีแล้วครับ ผลิตภัณฑ์
ทำมา
น้ำนมนี้ น้ำนมข้าวโพด
สามถึงสี่ปีแล้ว
สามถึงสี่ปีแล้ว
ครับ
ก็นี่นะครับ ตอนนี้ไปตีตลาดเข้าไปตรงไหนได้บ้างครับที่น่าภูมิใจ
ตอนนี้ก็ส่งให้กับปตทที่มีชิปปี้นะครับ
โอ้โห เข้าปั๊มไม่ธรรมดา
ครับและก็ผลิตเป็น โอ อี เอ็ม ให้กับบริษัทสีฟ้าเบเกอรี่
อ๋อนี่นะครับนี่เจ้าของอยู่ตรงนี้เองนะครับ
ทุกสาขาเมือง
แล้วก็คู่ชีวิตตรงนี้นะครับ
ครับ
นี่นี่ให้ให้ดู คือดูตรงนี้อาจจะมองไม่เห็น จริง ๆจะมีเม็ดๆอยู่ด้วยนะ
ครับ
ไม่ได้เอาช้อนมาตักดูนะ ไม่เป็นไรครับ
ก็มี
มีช้อนเล็กๆไหม อยากจะให้ดูนิดนึง ผมจะดูดแล้วขย้อนมาก็ยังไงอยู่
ที่เป็นเนื้อ
นี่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 อ่าจริงๆมีเยอะนะ
เป็นเนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวตักให้ตัก
แต่มันตักไม่ขึ้นนะ
มีเยอะมี
ค่ะ
นี่นี่เนี่ยนะครับ คือพูดง่ายๆดูดไปนี่อู้อร่อยเหมือนมีแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเนื้อ
มีทั้งน้ำทั้งเนื้อ
มีจมูกข้าวโพดผสม
เป็นจมูกข้าวโพดนะครับ
อืม
อะไร
ขอถ้วยอีกใบ
อ่านี่
ฮะ
ขอถ้วยอีกใบอันนี้ไม่ได้เขย่า
นี่นะครับ ก็เคยอุดหนุน ได้ชิมได้ซื้อ อ่า นี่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 นะ อร่อยมาก เวลาที่ดูดเนี่ย เหมือนแบบมันมีเม็ดเล็กๆๆๆเลยครับทำให้เราแบบรู้สึกว่าแตะลิ้นนะ แล้วก็จะเคี้ยวก็ได้ ไม่เคี้ยวก็อร่อย ไม่ต้องออกแรงเคี้ยวมาก ได้ความรู้สึกแปลกไป รสชาติดีครับ หลายคนถูกใจ อ่า
เอ่อน้ำนมข้าวโพดนะครับปกติแล้วสินค้าที่ผลิตเองนี่นะหลายๆที่นี่นะเขาเขาไม่ค่อยไม่ค่อยชอบกินเองอาจจะเบื่อหรืออะไรแล้วแต่นะแต่ของเรานะน้ำนมข้าวโพดนะผมกินทุกวันเลย
ครับ
วันหนึ่งขวดสองขวดสามขวด <laughs> ผมกินตลอดแต่เดิมนี่นะเราอายุตอนนี้ก็เข้าหลักหกละ
ครับผม
อ่าเรื่องสายตามัวฝ้ามัวเรื่องปกติ
ครับ
ของกาลเวลาของอายุแต่ก่อนเนี่ยผมจะมีแว่นตาพกตลอด
อืม
เอ่ออ่านหนังสือต้องใช้แว่น
ครับ
อ่าผมสายตายาว
อืม
นะครับตั้งแต่ผมทานน้ำนมข้าวโพดนะอันนี้ไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อนะอ่าแต่ว่าเรื่องจริงที่เจอกับผมเองนะ
ครับ
จากสายตาที่เคยพร่ามัวเนี่ยหนังสือถ้าอ่านหนังสือพิมพ์ต้องใช้แว่นผมทานทุกวันเลย
ครับ
วันละขวดสองขวดสามขวดทางชิมทางกินเป็นขวดขวดเลย
อืม
กินมาสักระยะหนึ่งนะตาจะใสเลยแล้วปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้พกแว่นเลยแว่นหายไปแล้วหนังสือพิมพ์นี่อ่านได้ปกติ
อืม อืม เคยสั้นหรือยาวถึงเท่าไหร่ครับ
เอ่อยาวร้อยสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยอ่า
ตอนนี้ปกติแล้ว
ตอนนี้ก็ตอนนี้ผมอ่านหนังสือได้อ่านหนังสือได้โดยไม่ต้องใช้แว่นละ
โอ้ ครับ
ไม่ต้องใช้แว่นละนะ
อืม
แล้วหลายคนนะที่เขา เขาทานมานะทานมาเป็นปีสองปี มีเยอะ
อืม
มีเยอะ มีคนที่เขานอนไม่หลับนอนไม่หลับเลยนะนอนไม่หลับเพราะว่านอนไม่หลับผมว่าลองกินดู
ครับ อืม
กินดูสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่นะโอ้เขาบอกเขาหลับสบาย
ครับ อืม
แล้วมีเพื่อนอยู่คนนะที่จะท้องน้ำหนักก็ร้อยกว่าโลนะ
อืม อืม
ผมไปเยี่ยมเขานะผมเอาไปให้
ร้อยกว่าโลเชียว
โหลสองโหลนะ
โอ้
โหลสองโหลแล้วก็โทรบอกผมว่าพี่ที่น้ำนมของพี่ที่พี่เอามาให้นะ
ครับ อืม
ผมกินทุกวันเลยเมื่อเย็น
ครับ
เขากินไปประมาณห้าวันหกวันเนี่ยน้ำหนักเขาลดสี่โล
อืม อ๋อ
ที่ลดสี่โลเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ว่ายาลดน้ำหนัก
อืม
แต่ว่าไม่ต้องกินข้าวมื้อเย็น
อ๋อ ไอ้นี่ช่วยอยู่ท้อง
ถ้า ถ้าคิดคนน้ำหนักเกินนะนะถ้าน้ำหนักเกินเนี่ยถ้าต้องการลดน้ำหนักนะตอนเย็น
อา กินแทนอาหารมื้อเย็น
ใช่
อืม
มันมีคาร์โบไฮเดรตแล้วมันขวดเดียวนี้หายหิวเลย
อืม
หายหิวเลยพี่
ครับผม
แล้วเมื่อเมื่อลดลดข้าวลดพวกแป้งเมื่อเย็นเนี่ยนะ
ครับ
ก็น้ำหนักก็ลดอยู่แล้ว
อืม
ความอ้วนนี่มันมันเกิดจากความหิวทนความหิวไม่ไหว
ก็ ผมขอคุยแทรกนิดหนึ่ง
ครับ
เวลาดื่มมันจะรู้สึกอิ่ม
อิ่มฮะ
เออ ใช่
ใช่อิ่ม
มันคล้าย ๆ กับน้ำเต้าหู้นะ ผมเคยบวชอยู่ ณ วัดแห่งหนึ่ง
อืม
แล้วเขาเอาแบบปั่นน่ะ เอา เอาที่มันเป็นละเอียด ๆ ก้นหม้ออะมา
อืม
มาถวายพระเณรด้วย ปรากฏดื่มปุ๊บ ปกติเราซื้อร้านทั่วไปไม่มีเนื้อ อันนี้มี
ครับ
อิ่ม
ครับ
อยู่ท้อง
อยู่ท้องนะ
ไม่หิว อาถูกต้องครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็อร่อยนะ รู้สึกแบบได้ได้กลิ่นข้าวโพดเต็มเต็มร้อยเลยนะ
อร่อยอร่อย อร่อย
ใช้คำนี้ได้เลย
อันนี้คือเราไม่ใส่กลิ่นไม่ใส่สี
ครับผม อื
ไม่ใส่สารกันบูด
ม หนึ่ง ขวดนี่อยู่ได้นานเท่าไรครับ ต้องแช่ตู้เย็นไหม?
เอ่อที่เคยทำงาน research นะเก็บตัวอย่างนะเคยเก็บไว้ถึงสามเดือน
ครับครับครับ สาม เดือน
สามเดือนไม่เสียแช่ตู้เย็นนะ
แช่ตู้เย็นไหม? อ๋อ แช่ตู้เย็นนะครับ
แต่แต่ที่
อุณหภูมิปกติ
ปั๊มปั๊มวันที่นะแค่สิบห้าวัน
อุณหภูมิไม่ใช่ ช ห้องฟรีซ ทำห้องธรรมดา
เอ่อสององอ่าสององศาถึงเจ็ดองศา
สององศาถึง เจ็ด องศาอยู่ได้สามเดือนอ๋อ
สองถึงเจ็ดองศา อยู่ถ้าเก็บนิ่งๆนะแต่ว่าปั๊มวันที่ตอนออกจำหน่ายนะปั๊มแค่สิบห้าวันนะ
ครับครับ ครับ
กำหนดแค่สิบห้าวัน
อ๋อ นี่ ๆ ๆ เดี๋ยวขอ
ครับ
แพนมาให้ดูลูกค้านะครับ ลูกค้า อันนี้มาเดินเที่ยว อา คุยต่อครับ คุยต่อ
แล้วตอนนี้ก็เราก็คิดคิดจะจะต่อยอดนะ
ครับ
ต่อยอดคือจริงแล้วผมเราทำธุรกิจนี่ไม่ได้ว่าคำนึงเรื่องกำไรอย่างเดียว
อืม
เอ่อคำนึงเรื่องสิ่งแวดล้อมในสังคม
อืม
ผมผมคำนึงเรื่องสิ่งแวดล้อมของสังคม
อืม
สิ่งแวดล้อมไม่ทำยังไงคือปลาย product เนี่ย
ครับ
เช่นกากข้าวโพดซังข้าวโพดแล้วก็เปลือกข้าวโพดพวกนี้
ครับผม
เราจะนำกลับมาใช้ประโยชน์ให้ทั้งหมดเลย และสังคมมาคืออะไรสังคมมาคือให้เกษตรกรพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่เกษตร
อืม ครับ อำเภอตำบลจังหวัดอะไรครับผม
อำเภอกำแพงแสนตำบลห้วยขวาง
จังหวัด
จังหวัดนครปฐม
นครปฐม อ๋อห่างจากเมืองไปประมาณสัก
ครับ สิบแปดกิโล
อ๋อ ไม่ไกลนะ
ครับ
ครับครับ
สิบแปดกิโล
ครับผม
ครับอยู่ถนนมาลัยแมนนะเข้าซอยไปประมาณห้าร้อยเมตร
ครับ ครับ
ครับ
อืม
ทีนี้เรื่องเรื่องสังคมเนี่ยจะให้เกษตรกรที่อยู่พื้นที่รอบๆเนี่ยมันเป็นพื้นที่เกษตรนะ
ครับ ครับ
ให้เขาปลูกข้าวโพดที่มีแนวคิดเนี่ยเริ่มตั้งแต่เรามี by-product เยอะเนี่ย
อืม
คือนะเพราะว่าพื้นที่อ่าที่ที่โรงงานเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นที่ผืนยาวโรงงานเนี่ยอยู่ส่วนหน้าแล้วก็มีบ้านอยู่ตรงกลาง
อืม
แล้วส่วนหลังเนี่ยว่าจะทำอ่า by-product ที่เหลือเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่กากข้าวโพดก็มาเลี้ยงไก่
ครับ
อ่าแล้วก็ของสดทั้งหมดก็ข้าวถังหมักถังหมักก็ได้ก๊าซชีวมวลนำก๊าซชีวมวลมาใช้
อืม ครับ
พอใช้หมดก็ทั้งหมดก็มารวมมูลไก่มูลอะไรมารวมเพื่อทำปุ๋ยอินทรีย์
อืม ครับผม
ทำปุ๋ยอินทรีย์ก็ปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้ก็เอาลงไปให้เกษตรกร
ครับ
ใส่ในไร่ข้าวโพดจุดประสงค์หลักคือจะผลิตข้าวโพด
ครับ
อินทรีย์และนำไปสู่ข้าวโพดออร์แกนิก
อืม
ตรงนี้ครับนี่คือเป้าหมายครับ
แล้ว ถ้าลูกค้าหรือคนที่กำลังหางาน
ครับ
สนใจ โอ้ เข้าท่า อยากจะเป็นตัวแทนขาย อยากจะรับไปขาย
ได้เลยครับ
ยังไงครับ ติดต่ออะไรยังไง ต้องรับจำนวนอะไรเท่าไหร่ยังไงครับ
ครับเริ่มต้นนะครับ
ครับ
สักห้าสิบขวดร้อยขวด
อืม
อ่าถ้าไม่ไกลก็ส่งให้อ่า
ไม่ไกลนี่ประมาณกี่โลครับ
เช่นอ่าปริมณฑลฝั่งธนนะอ่าอ่าฝั่งธนถ้าว่าฝั่งกรุงเทพก็สักร้อยสองร้อยขวดอะไรเนี้ย
อ๋อ พอ อ๋ออ๋อไปส่งให้ละ
ครับ ส่งให้
ครับ
ตัวนี้จริงแล้วเนี่ยผมก็อยากให้คนไทยนะ
อืม
ได้มีอาชีพละ
อืม
รับของเราไปขายเขาก็มีรายได้
อืม แล้วในจำนวนที่บอกว่าร้อยสองร้อยขวดเนี่ย
หลายหลายคนนะ ครับ
ต้องมีทุนอย่างต่ำประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อถ้าขายส่งนะครับ
ครับครับ
ตอนนี้ก็ส่งอยู่ประมาณสิบหกบาท
อ่า
สิบหกบาทก็ไปขายก็
ร้านหน้าร้านอย่างนี้นี่
ยี่สิบห้าบาทครับ
ขวดละยี่สิบห้าบาท
ครับก็ไปขายยี่สิบห้าบาทในกรุงเทพครับ
อ๋อ และเห็นว่ามีตรงนี้เขียนรสหวานมีกี่รสชาติครับ
เอ่อมีจริงแล้วรสหวานในรสที่เขียนหวานเนี่ยจริงแล้วมันมีรสจืดกับรสหวานรสหวานก็ไม่หวานเกินนะ
อ๋อมีรสจืดกับรสหวานไม่หวานเกินครับผม
ไม่หวานเกินนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วเราคัดไหม คัดคนมารับเราไปขายคนจะเป็นตัวแทนเราขายไหม คัดไหมครับ
เอ่อไม่ครับ
เป็นแฟรนไชส์อะไรมียังหรือว่าคุณต้องเป็นคุณคุณเอง
อ๋อยังไม่มีอะ รับของไปขายได้เลย
อ๋อ จะไปคือจะไปตั้งไหนเชิญได้เลยตามสะดวกตามสบายนะครับ
ได้ได้เลยครับ ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ก็มีมีลูกค้าที่เขารับไปขายนะเขารับของเราไปนะอาทิตย์หนึ่งเขาได้ประมาณร่วมหมื่น
ครับ โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ
อ่าเพราะว่า อ่าอาทิตย์ละพันขวดนะอ่าบางคนนะห้าร้อยขวดพันขวด
ครับผม ครับผม
ที่รับของเราไปขายนะ
อ่าฮะ
อ่าครับ
แล้ว
แล้วตอนนี้ครับ
ครับ มีอะไรอยากจะ ฝากถึงผู้บริโภคหรือผู้ต้องการขายพี่น้องชาว Thai ช่องผม Sithichok เก้า ณวันนี้วันที่ สามสิบ กรกฎาคมตรงกับวันอาสาฬหบูชาพอดีผมมาเดินเที่ยวองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ มาทำงานด้วยมาเดินดูของมาถ่ายภาพนะก็พอดีมาเจอร้านนี้ในงานโอท็อป อ่าอยากจะฝากบอกอะไรกับแฟนคลับช่องผมตอนนี้ สี่พัน คน
ครับ
ลิงก์ไปญี่ปุ่นด้วยนะครับไม่ได้คุยเรื่องจริงครับ
เอ่อน้ำนมข้าวโพดของเรานะครับ
เขามาลิงก์ไปครับ
ครับ เอ่อน้ำนมข้าวโพดของเรานะครับ
<laughs> ครับเชิญเลยครับ
ผลิตจากข้าวโพด เกรดเอนะครับ
อืม
คัดเลือกข้าวโพดที่ได้ระยะทำน้ำนมคือหกสิบแปดถึงเจ็ดสิบวัน
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ ของเราเนี่ยมี จมูกข้าวโพดหลายๆคนก็เรียกว่าน้ำนมจมูกข้าวโพด
อืม
กินแล้วได้ประโยชน์ ที่สำคัญเนี่ยเราผลิตจากข้าวโพดสดทุกๆวัน
ครับ
แล้วไม่ใส่กลิ่นไม่ใส่สีไม่ใส่สารกันเสีย
อืม
ตรงเนี้ยที่ผู้บริโภคได้เต็มๆครับได้เต็มๆคือนี่ผลิตเป็นธัญพืชเขาเรียกเขาเรียกว่าเครื่องดื่มธัญพืชก็ได้ของเราเนี่ยครับ
อืม อืม ครับ
แล้วก็มีประโยชน์ มีประโยชน์ เข้าไปดูงานรีเสิร์ช
ครับผม
ไม่ว่าเอ่อของในเมือง Thai หรือต่างประเทศ
ครับ
เอ่อเรื่อง ประโยชน์ของข้าวโพดนะครับจะรู้ว่าข้าวโพดนี่มีประโยชน์ยังไง
อืม
ครับน่าสนใจนะครับ
อ่ะ มีคนสนใจแล้วสมมุติดูตอนนี้ ติดต่อเบอร์โทรอะไรยังไงครับเฟซเฟซบุ๊กอะไรต่ออะไรมีไหมครับ
เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนี่เลยครับ
มีในโบรชัวร์เล็กๆนี้มีไหม
อ่านี้นี่เลย
อ๋อตามนู้นนะอ่าเดี๋ยวผมจะซูมและอ่านให้ฟังนะครับ
อ่าครับเห็นได้เลย
ผลิตโดยเนี่ยนะครับน้ำนมข้าวโพดตาสายใจ
ครับ
เบอร์โทรนี่นะครับเห็นชัดแล้วนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สาม หก เก้าและอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เจ็ด เก้า สี่ติดต่อได้โทรมาถามได้เลยจะมีคนรับสายตลอด
ครับ
ครับผม ก็แล้วอายุเท่าไหร่ครับที่ควรจะดื่มน้ำนมข้าวโพดนี้ครับ
เอ่อน้ำนม กินได้ทุกวัยครับตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กถึงคน
ทุกวัย เด็กนี้เด็กแค่ไหนเกิดแรกเกิดกี่เดือนกี่อะไรยังไงอ่า
เด็กจริงแล้วเนี่ยระบบอ่าถ้าเด็กถ้าเด็กหกเดือนนี่นะต้องอ่าถ้าเด็กหกเดือนนะเอ่อ
ประมาณเท่าไหร่ครับ อ่า น้ำนมแม่
กรองหน่อยนะกรองหน่อยเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าเด็กเด็กถ้าก่อนหกเดือนยังทานไม่ได้
อ๋อก็คือ
เพราะระบบย่อยระบบย่อยยังไม่ดี
หกเดือนขึ้นไป
หกเดือนนี้หกเดือนขึ้นไปได้แล้ว
หกเดือนเต็มขึ้นไปทานดื่มได้
หกเดือนขึ้นไปดื่มได้แล้วแต่ถ้าเด็กเด็กหกเดือนนี่นะ
อ๋อ ครับ
ต้องกรองเอาพวกเนื้อออกเดี๋ยวติดคอ
อืมอ๋อ
อ่าถ้าว่าเด็กสักขวบกว่านี่ไม่ต้องกรองละ
อ๋อเด็กหกเดือนอย่าอย่าเอาเนื้อเข้าไป
ยาวเนื้อเข้าไป
แล้วเกิดเด็กมาดูดดื่มแล้ว ไม่ไปดื่มนมแม่แล้วทำไงครับ <laughs> ติดใจทำไงครับ
เด็กเยอะนะเด็ก
<laughs> ยุ่งเลยนะครับ
ครับ เด็กชอบทานครับ
<laughs> แม่ดีใจป่ะไม่รำคาญแอบพูดเล่นพูดเล่นครับ
จริงแล้วเนี่ยเอ่อคนอีกเยอะนะครับเอ่อคือบริโภคเครื่องดื่มตามใจตัวเองชอบอะนะ
อ๋อ อืม
แต่ถ้าเรามองเรื่องสุขภาพนะครับว่าดูว่าอะไรที่ให้ประโยชน์ต่อต่อสุขภาพเมื่อ
ครับ
กินไปแล้วเนี่ยหรือรับประทานไปแล้วเนี่ยนะบอกได้เลยว่าข้าวโพดเนี่ยไม่มีผิดเลยน้ำนมข้าวโพดไม่ผิดเพราะว่าเราดูนะ
อืม อืม ครับ
ดูว่าโทษนะถ้าพูดถึงสัตว์
ครับ
ตัวเมนหลักที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยคือข้าวโพดเนี่ยมันเป็นสารตั้งต้นเลยทั่วโลกเลย
อืม อืม
ใช้ข้าวโพดเนี่ยเป็นสารตั้งต้นทำอาหารสัตว์
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนะข้าวโพดเนี่ยมันมีไปสร้างโปรตีนในเนื้อสัตว์
ครับ
ครับให้เราบริโภคกันทั้งโลกเลย
อืม
เพราะในข้าวโพดเนี่ยแล้วส่วนหนึ่งข้าวโพดส่วนหนึ่งอะที่ว่าเรามาใช้บริโภคเนี่ย
ครับ
มันก็มีประโยชน์มาก
อืม
มีประโยชน์มาก
คือหมายถึงว่าสัตว์ในโลกเนี่ยไม่ว่าภูมิภาคไหนเนี่ย
ใช่
อาหารของมันเนี่ยมาจากข้าวโพดด้วย
ข้าวโพดนี่เป็นเป็นสารตั้งต้นเลย
เป็นหลักๆอย่างหนึ่ง อ่า ที่ผสมในอาหารสัตว์ต่างๆอะนะ
ใช่ ทุกอย่างมีข้าวโพด
ครับผม
อ่ามีข้าวโพด
อืมแต่ผมมองนะครับว่าแง่ดีของผลิตภัณฑ์นมเนี่ยนะ
ครับ
น้ำนมข้าวโพดเนี่ย
ครับ
คือผู้สูงอายุเนี่ยไม่สมมุติว่ากัดลำบากใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้องมานั่งกัดนั่งเคี้ยวหรือไปตัดไปอะไรซื้อดื่มได้เลยนะครับแทนฝักข้าวโพดเมล็ดข้าวโพดที่ต้องเคี้ยวเหมือนสมัยเด็กๆหนุ่มๆเด็กๆหนุ่มๆยังโอ้โหกินกันมันฟันแข็งแรงใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ
แต่เกิดจะไม่อยากเคี้ยวแล้ว <laughs> อ่า
ครับ
แรงเคี้ยวหมดเริ่มหมดลง <laughs> ดื่มได้เลยนะ ซื้อเป็นของฝากได้เลยนะครับผม
ครับ
สุดท้ายแล้วครับ คุณพี่มีอะไรอยากจะพูดทิ้งท้าย อ่ะ เชิญครับ
จริงแล้วอยากเชิญชวนนะครับมาดื่มพวกเครื่องดื่มที่แปรรูปจากพืชผลทางเกษตรนะครับผมบอกว่ากินแล้วมีประโยชน์แล้วยังได้ช่วยเกษตรกร
อืม ครับผม ใช่เลย
นะครับนี่คือได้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 สองทางนะครับ
อย่างน้อยคนปลูกข้าวโพดก็อยู่รอด
อ่าได้ อ่าสุขภาพก็ได้แล้วเกษตรกรที่ช่วยเกษตรกรให้มีรายได้
ครับ อืม ถูกต้องเลยครับ
รายได้นี่สำคัญมากนะครับ
Thai ช่วย Thai ครับ
Thai ช่วย Thai ครับ
ครับผม
ครับครับอยากให้ประชาชนทั่วๆไปนะครับหรือทุกคนนะครับให้ความสำคัญเรื่องการบริโภคเครื่องดื่มนะครับเอ่อเมืองของเราเนี่ยเป็นเครื่องดื่มน้ำนมข้าวโพดเอ่อตราสายใจนะครับเอ่อเขาเรียกกันว่าน้ำเอ่อน้ำนมข้าวโพดผสมจมูกข้าวโพดนะครับตัวนี้มีประโยชน์มากเลย